สวัสดีครับเก่ง PC Gamer ขอนำเพื่อนๆมารับชมคลิปจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับคู่ระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับคู่นี้แข่งจริงในคืนวันพฤหัสบดีที่ 26 ธันวาคมเข้าสู่ในช่วงเช้าของวันศุกร์นั่นเองเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนะครับถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง True Premier Football 1 และ 2 ให้เราเพื่อนๆแฟนๆชาวไทยได้รับชมกันนั่นเองนะครับก็คลิปนี้จะลองใหม่ให้ชมกันครับก่อนที่แอดมินจะได้เดินทางประมาณสัก 3 วันเราถึงจะได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าแถมให้อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รอติดตามรับชมคลิปจากช anel ของเราครับ ดูฟอร์มฝั่งของวูฟล่าสุดชนะเลสเตอร์มา 3-0 ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพ่ายต่อบอร์นมัธมา 0-3 ครับตารางคะแนนวูฟอยู่อันดับที่ 18 มีอยู่ 12 คะแนนส่วนแมนยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 13 ครับมีอยู่ 22 คะแนนนะครับจาก 17 เกมที่ลงทำการแข่งขันสำหรับทั้ง 2 ทีมครับดูว่าเจอกันเกมนี้จะเป็นอย่างไรครับ กุนซืออย่างแกรี่โอนิลของฝั่งวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยจะดวลกับรูเบนอโมริมนะครับของ ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับ ครับมาดูรายชื่อของฝั่งเจ้าบ้านวูล์ฟแฮมป์ตันกันก่อนประตูเป็นโคเซซาครับกองหลังมีแมตต์โดเฮอร์ตี้ซาเลโกโบเอโนโตติโกเมสครับกลางมีเนลสันซิมโดเจ้าโกเมสอังเดตรินดาเดครับรายานเอ็ดนูรีแนวรุกเป็นกอนซาโลเกเดสมาทุสกุนยาและกองหน้าเป็นยอร์เกนเซนลาเซนครับเป็น 3-4-2-1 เช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีมเยือนประตูเป็นองเดโอนาน่ากองหลังมีมัตทาเดริกครับแฮร์รี่แม็กควายลิซาโดมาร์ติเนสกลางคอบี้เมโนคู่กับคาเซมิโร่ทางขวาเป็นมัสซาอุยซ้ายเป็นเดโกเดโลแนวรุกกับอามัดเดโลกับบรูโน่แฟร์นันเดสกองหน้าเป็นลาสมุสฮอยลุนครับ เอาดูว่าจะเป็นอย่างไรครับแกบรีโอนิลดวลกับรูเบนอโมริม วูฟนางก็ลุ้นที่จะทำแต้มขยับขึ้นหนีจากโซนอันตรายหรือว่าโซนตกชั้นแมนยูก็ต้องการกลับมาเรียกศรัทธาจากแฟนบอลให้ได้ครับเกมเริ่มแล้วครับ ในฝั่งวูฟที่เริ่มมาแล้วที่เกเดส เจอกับ <laughs> เสียหลักลื่นเอาโอกาสของเอนูรี่ซัดเลยครับโอ้โหได้วางด้วยซ้ายตรงตัวของอองเดโอนาน่า ไม่เสี่ยงจะ เล่นเร็วผีผามเกินไปโอ้โหไม่นัดกันกับอันนี้แม็กควายว่าจะเปิดขึ้นหน้า เกือบมีเนื้อหาเพิ่มเติมฝั่งของแมนยูไม่กล้าเรียกว่าคอนเทนต์แน่เดี๋ยวเพื่อนแซวมาต่อครับที่มาซาอุยทางไหลมาถึงบรูโน่และโอกาสของลาสมุสฮอยลุนระบาดที่บรูโน่ซัดเลยครับ1-0โอ้โห เอาครับขึ้นนำเร็วตั้งแต่8 นาทีแรกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากซ้ายของบรูโน่แฟร์นันเดสครับ โอ้โห เอาละครับกลับมา น่าจะออกสตาร์ทถือว่าได้ยอดเยี่ยมครับในเกมนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฮอยลุนครับให้มาโอ้โหจังหวะบอล มานี่ไม่จับเลยครับบรูโน่ซัดด้วยซ้ายครับโคเซซาต้องชมว่าพอยลุนดึงตัวประกบอย่างเบโน่ไปแล้วครับแล้วบรูโน่สอดมาพอดีครับ สัดเข้าไปสวยงามครับชนิดของบรูโน่อ่ะครับ 1-0 ครับทีมเยือนบุกมานำชาวบ้านอย่างวูฟแล้วครับ เสียประตูเร็วครับจะกลับมาได้ไหมเจ้าบ้าน เอาชนะเลสเตอร์มาหลังที่ไม่ขอใช้มาหลายเกมนะครับสำหรับวูล์ฟแฮมป์ตันเสียบอลให้กับคาเซมิโร่แต่ว่า ล้นมาไกลครับโดตี้ ย้อนมาตรงกลางบวยโน่แล้วดูโกเมสเปิดมา แล้วเซมิโดพักบอลออกไปแล้วครับเป็นทุ่มของแมนยู เชียร์ทีมไหนครับเพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับคู่นี้ก็แข่ง วันเดียวกันกับลิเวอร์พูลเลยครับกับเลสเตอร์แต่ว่าแข่งก่อนนะครับมันก็จะเป็นคืนพฤหัสเข้าสู่ในช่วงของวันศุกร์นะครับครับเกี่ยวกันครับดูเกเดสให้บะลาเส้น <laughs> ระยะไกลเกินไปครับเข้ามือของโอนาน่า ก็ดูว่ายังไม่มีงานหนักเท่าไหร่นะครับสำหรับโอนาในเกมนี้ มีจังหวะช็อตแรกที่เราได้แซวไปเล็กน้อยครับเตะไป โดนใบหน้าของคณีแม็กควาย นะครับบูโน่จากนั้นก็ได้ประตูเลยนะครับมาดูต่อจังหวะนี้ของแมนยูหอยลุ่นลองบ้างครับบล็อกได้ทันครับ โตติโกเมส เข้ามือของโคเซซ่าเลสันเซตจากด้านหลังไปใหม่วางยาวขึ้นมาครับเล็งหาลาเส้น แล้วสิน ให้เป็นจังหวะที่แมนยูเต็ดได้ครับเล่นต่อบูโน่ พลิกวนหาเพื่อนครับมีขยับเติมไปแล้วเปิดมาแล้วอามัดจิโร่ลงได้ติดโตติโกเมส ยังคือมาได้ฝั่งของวูฟครับเอดูรี่ โอ้นี่เล่นบอลยาวยังทำอะไรแมนยูไม่ได้นะครับวูฟแล้วกลายเป็นทีมเยือนครับได้ควบคุมสถานการณ์ไว้ก่อนแล้ว ตั้งเกมตัวเองไม่ได้ก็ต้องระวังครับไม่เสียประตูเพิ่มกับฝั่งวูฟครับลาสมุสฮอยลุนไหลมาที่บรูโน่แฟร์นันเดสโอ้โหยัง 1-0 อยู่ครับมาติดเซฟของโคเซซ่าตามอยู่ได้ฮอยลุนเปิดไปใหม่ครับได้โขกไหม ติดทางนั้น บวยโน่มงสันมาได้อังเบครับ ไปต่อเอดูรี่ทุช่องมาครับตัดหลังมาได้กอนซาโลเกเดส ครับมาแล้วทางเลือกโอ้โหเพื่อนเติมขึ้นมาช้าครับแม่ชลาเส้น โอ้เกือบจะต้องลุยไปคนเดียวแต่ก็แม่บอลเจอบีบครับให้ต้องรีบจ่ายกันว่าตัดใจไม่ดีเท่าไหร่ครับกอนซาโลเกเดสเอามาบอลอยู่ที่อามัดเดียโลถึงบรูโน่ไปเองไม่ผ่านบวยโน่เลยครับ จากซิมิโลช่วยบีบได้แล้วก็ยังได้ทุ่มนะครับวูล์ฟแฮมป์ตัน ก็เสียประตูเร็วตั้งแต่8นาทีแรกนะครับลูกทีมของแกรี่โอนิล ต้องดูว่าจะกลับมาได้ไหมนะครับเล่นในบ้านก็ยังมีลุ้นจากเสียงกระตุ้นแรงเชียร์จากแฟนๆที่ตามมาชมพวกเขาในเกมนี้ครับสู้ต่อครับฝั่งของวูล์ฟแฮมป์ตันขึ้นมาใหม่ครับกอนซาโลเกเดซัดโอ้โห จะเข้าอยู่แล้วแต่ว่าโอดาน่าก็มาพุ่งปัดช่วยมันอยู่ไว้ได้โอ้โหมี ระยะทำการที่หวังผลได้ก็ส่องไกลดูเหมือนกันครับกอนซาโลเกเดส ดูแต่มุมของฝั่งวูล์ฟแฮมป์ตันบ้างมาทูสกุนย่าครับ ขอบคุณว่า รอแล้วนะครับตามที่ แท็กติกนัดหมายกันมาแต่จะเล่นเร็วเล่นสั้นไหมกับเซเมโดหายได้เซเมโดจีหาบรูโน่โยกดีได้แล้วเปิดมาเสา2ครับติดฮอยลุนแล้วหนุนเข้าไปใหม่ก็ไม่ได้แล้วครับมาบวยโน่ พยายามจะมงสวนไปแต่ว่ามัน ต้อง ถอยระยะยากลำบากเลยนะครับ บอลมันย้อนไปหน่อยครับ ก็มีเซฟสำคัญครับก่อนน่าจะเสียลูกเตะมุมเมื่อสักครู่ครับอังเดโอนาน่าลูกยิงของเกเดสครับเวทีพุ่งมาเข้ากรอบนี่ยืนตำแหน่งไม่ดีก็อาจจะพลาดได้นะครับโอนาน่า ครับเดริก แมนยูขึ้นมาใหม่ครับมาสวาอุยทางฝั่งขวา เห็นครองบอลกับสถานการณ์ที่นำอยู่1ประตูก็ไม่โดนตีเสมอนี่ จบ15 นาทีแรกถือว่าต้องไปปรับฝั่งวูฟครับแมนยูก็จะบวกเพิ่มไหม <laughs> มาบล็อกได้ทันครับซานเดโกบูเอโน แฟนๆแมนยูครับวันนี้ผู้มาเยือนเดี๋ยวย้อนมาดูลูกยิงของเกเดสที่โอนาน่าครับเซฟโอ้โหสำคัญเลยนะครับช็อตนี้แม่วิถีบอลพุ่งมาครับ เอาแล้วหายไปไหนครับเจ้าตัวสกู ขอแซวนิดนึงนะครับมันไม่เห็นตัวติดบั๊กหรือเปล่า เล็กน้อยครับไม่ให้เพื่อนๆเครียดเกินไปนะครับดีเห็นแบบ ทีมแพ้นี่มันดูเครียดๆไงไม่รู้นะครับหมายถึงใน channel ของเรานะครับ เอาตามมาเก็บ ที่ฮอยลุน ได้ เอามาที่แฮร์รี่แม็กควายครับจะอาจจะได้เพิ่มไปโอ้โห ได้จบว่าน่ายิงยัดเสาแรกโอ้เซซาเซ็งเพื่อนว่า น่าจะรีบประกบแม็กควายให้เร็วกว่านี้นะครับโอ้โหวิถีได้ด้วยนะครับแม่พุ่งมา เอาชัวร์ไว้ก่อนเลยครับต้องป้องกันไว้ครับโคเซซา พุ่งมาจะเบียดเสาอยู่แล้วครับลูกยิงของแม็กควายครับแมนยูไนเต็ดน่าจะลุ้น ในช่วงของต่อเวลา ทดเพิ่มเท่าไหร่นะครับเปิดมา เซมิโดมงซามาทางของเมนูจะไปเองแล้วครับเมนูมาได้ครับ <laughs> ง้างแล้วเจอบวยโนบล็อกแล้วก็จบครึ่งแรกแล้วครับเกมที่โมลินิวสเตเดียมครับมาวูล์ฟแฮมป์ตันเป็นทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบุกมานำวูล์ฟแฮมป์ตันอยู่1-0ก็ได้ประตูออกนำจากคนนี้นะครับบรูโน่แฟร์นันเดสนะครับและเป็นแอสซิสต์ของลาสมุสไฮลุนในช่วงครึ่งแรก พักกันสักครู่เดียวครับเจอกับช่วงเกมพรุ่งนี้ต่อครับเดี๋ยวกลับมาครับผม สัญญาณกลับมาแล้วครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆคู่นี้ค่ำคืนวันพฤหัสนะครับเวลาเที่ยงคืน30 นาทีก็คือเข้าสู่เวลาของช่วงวันศุกร์นั่นเองนะครับรอชมกันได้ โกเมส ชาวโกเมสให้เซเบโรไม่ได้ครับโกเมสมาเลือกเองก่อน <laughs> เดลิกเจอความแข็งแกร่งครับเบียดแย่งคืนกลับมาได้ครับแมนยูไนเต็ด พาตีวงหนีมาก่อนนะครับแม่เจอบีบจากด้านหลังมันตรงกลางเชื่อมใหม่ครับบูโน่ โรตักข้ามมาให้สวยกันวันนี้อามัดเดียโลเอาลงแล้วจะได้ดวลไหมครับบอกไปตัวก่อนขึ้นมามาซาอุยกลับมาที่มาซาอุยอีกครั้งหนึ่งมีไฮลุนรออยู่มาซาอุย เลือกไหลมาครับที่อามัดเดียโลแล้วกลับมาที่บรูโน่ <laughs> ห่างก็ติดก่อน ว่าจะรีบยิงเร็วครับบรูโน่ไปกวายหนุนไปใหม่ครับเป็นวูฟตันเก็บได้เอาโกเมสให้มาคุณย่า เอาที่ลาเส้นโอกาสของเกเดส ยกได้ครับมาสอดซัดจังหวะนี้โอ้โหซุปเซฟของโอนาน่าครับมา โอ้ซาลาเส้น ยิงพยายามจะตวัดยิงเร็วเลยครับแต่ว่าโอนาน่ายังยืนตำแหน่งได้อยู่ครับดาโล อยู่ทางซ้ายไหลมาครับบอลถึงฮอยลุนแล้วโอกาสของบูโน่มาที่ฮอยลุนแล้วกลับมาที่บูโน่ โอ้ยิงออกไปเองครับมาน่าจะ 2-0 แต่ว่าดูจบสกอร์ครับ ไปแก้เกมมาแต่ก็ต้องเปิดแรกมันก็สุ่มเสี่ยงครับกาเดโอเนล ต้องจับมาก็คือพอต้องการประตูตีเสมอก็ไปเปิดช่องเปิดพื้นที่กับแมนยูแล้วเมื่อสักครู่กับเชื่อมกันเข้าขาเหลือเกินครับบรูโน่กับลาสมุสฮอยลุนแต่ว่าจบไม่น่าผิดหวังครับบรูโน่ มาดูต่อครับเกเดสมาให้กับเซลาเส้นทางซ้ายวันนี้ผ่านเดลิกยากเลยนะครับ มาร์ติเนสออกมา ดาโลแล้วคืนคาซิมิโลครับให้กับบรูโน่บังได้แล้วเติมขึ้นมาของดาโลมีฮอยลุนเพื่อนย้อนไปแล้วจ่ายเสียก็โบจังหวะจะเร่งแมนยูก็เป็นวูฟได้คืนกลับมากุญย่าถึงเซเมโดดูช่องมาครับที่โอ้โหเซลาเส้นตัดสินใจได้ดีครับแฮร์รี่แม็กไกวร์สไลด์ออกด้านข้างไปเป็นทุ่มของวูฟแฮมตันมีขยับเปลี่ยนครับส่งช่องลิกเนอร์เบลกาดลงมา เป็นนิลสันเซเมโดแล้วก็ดาโลครับถูกถอดออกไปเป็นมาคัสแรดฟอร์ดครับของฝั่งแมนยูลงสนามมา เบลกัดทุ่มมาแล้วถึงอุ่นย่า ยากเลยครับเอาครับเป็นแมนยูเต็ด ย้อนบูโน่ อยู่โอ้โหไปแล้วแต่ผู้ตัดสินต้องย้อนกลับมาให้แล้วก็ต้องแจกใบเหลืองแล้วครับโอ้โหเข้าหนักจริงครับจากนี้ของเจ้าโกเมส ว่าดูบูโน่แต่หนีได้แล้วเนี่ยครับจะติดเครื่องแล้ว จังหวะฉีกมีผู้เล่นรู้สึกว่าจะไปประท้วงกันก็มีถอดครับชาลาเส้นออกครับไปพักแล้วและเป็น พวงพีชานครับลงสามมาแทน ก็ต้องการตีเสมอกันของเจ้าบ้านครับจะทำได้หรือไม่นะครับ นี่เหลือเวลา ราว20 นาทีเปิดขึ้นมา มงดุนไปใหม่ครับเกี่ยวได้มากอสกุนย่าเจอคาซิมิโล เก่าครับแม่จังหวะนี้ ก็เรียกฟาวให้กับ ทางฝั่งวูล์ฟแฮมป์ตันได้ครับ เจอเข้าจากด้านหลังนะครับแต่พลิกไม่ได้ เอาครับดูฟรีคิกต้องเน้นกับช่วงเวลาที่เหลือแล้วนะครับ อังเดที่โกเมส ชอโกเมสขึ้นมาที่อังเด มองหาเพื่อนเลยครับกลับมาที่คุณย่า ตักมาแล้วติดแฮร์รี่แม็กไกวร์มงสกัดมา มีคาซิมิโลตั้งพลิกได้ครับให้มาที่บรูโน่ เราเปิดมาที่ฮอยลุนตั้งย้อนคืนครับบอลของแมนยูคาซิมิโลออกซ้ายมาคัสแรดฟอร์ดนะครับเดินมาถึงบรูโน่โอกาสของแมนยูโอ้โห มาจากข้างหลังครับโกเมส โจติมาถึงคุณย่า มาแล้วครับช่วงท้ายๆ จะตามไล่ตีคืนได้หรือไม่ครับโกเมสให้มา มาทุสกุนย่าครับมาถึงเกเดสไหลมาที่หวงที่ชานติดบล็อกของลิซาโดมาติเนสยังได้อยู่ครับ มีโอกาสให้มาที่หวงที่ชานย้อนกลับโอกาสของมาทุสกุนย่าโอ้โห สตีสเบอร์แมนอยู่ได้เป็น1-1ครับแฟนๆเจ้าบ้านโอ้โหดูแกรี่โอนิล ว่ารอโอกาสนี้อยู่นานครับมาติสเบอร์ได้ครับแล้วพงกิชันรองที่เปลี่ยนลงมาครับจ่ายมาแล้วไม่มีใครตามประกบเลยครับโอ้มาทุสกุนย่า ครับตีสเบอร์ได้เป็น 1-1 ครับวูล์ฟแฮมป์ตัน ได้แต่งเข้าขวาแล้วซัดโอ้โหน่ะหน้าครับ พยายามจะพุ่งปัดแล้วแต่ว่าไม่ทันยิงครับลูกนี้แกรี่โอนิล โอ้โหแม่มาตามตีสแมนยูได้แล้วเวลาจะเปลี่ยน เอลเซนครับลงมาแทนคอบี้เมโนครับฝั่งของกุนซืออโมริม นะครับดูกับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับไม่ถึง10นาทีแล้วกับ2ประตูที่เกิดขึ้นแบ่งกันไปฝั่งละ1ประตูนะครับ เกมยังไม่จบครับอามาเดียโลจีใส่แล้วครับอย่าโล <laughs> ไม่ยอมให้ผ่านครับ
Coming off the pitch, number 3, Ryan.
ถอดเอ็ดโนรีออกครับเป็นพาโบซาเวียครับลงมาแทน แมงอยู่ ฝั่งซ้ายนะครับ ทุ่มของแมนยูมาซาอุยทุ่มมาเอริกเซนย้อนเข้ามามาซาอุยยังให้ใครไม่ได้เจ้าตัวไหลมาฮอยลุนซัดโอ้โหติดเซฟครับว่าโฮเซซาแล้วยังเกี่ยวได้โดเฮตี้ มาที่บวยโน่ต้องมีสมาธินะครับผมตันตีสมุดาครับมาดูว่าจะแซงได้หรือไม่โกเมสมาต่อที่ฮวงฮิชันอยู่คนเดียวครับฮวงฮิชันเพื่อนเพื่อนเติมมาแล้วไหลใกล้ๆกับเกเดสแล้วเลือกมาที่คุณย่าเอาใจดีได้ครับโอกาสของคุณย่าซัดโอ้โห ติดเซฟของโอนาน่าครับมา โอ้ริงดังหนึ่งๆแล้วครับมาดูสกุนย่าเอาเปลี่ยนคาเซมิโลออกครับมันอยู่ส่งโอกาเต้ลงมา โอ้โหถ้าแซงได้นี่แบบ เป็น3แต้มสำคัญเลยครับแต่ว่าดูโอกาสลุ้นเตะมุมต่อของวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดออกมาเสาแรกโมงได้ครับ มาเสาโมงทิ้งมา เราเก็บได้ที่อังเดให้กับคุณย่าย้อนคืนมาโกเมสตัดไกลโอ้โหแม่โอนาน่าออกมาไกลครับแล้วคว้าไม่ได้โอ้แล้วก็จบเกมก็เป็นว่าเสมอกันไป1-1ครับสำหรับคู่นี้ครับ ก็อย่าลืมไปติดตามรับชมของจริงกันด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยแฟนๆทั้ง2ทีมครับผมไปมีโอกาสมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ